สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันใน EP ที่ 2 นะคะ เราจะเริ่มถักแถวที่ 5 นะคะเพื่อนๆ ให้เราถักนะคะ 3xV นะคะ x 1 x 2 x 3 นะคะ แล้วก็ v ค่ะ v นะคะ v ก็คือถัก x ลงไปในหลักเดียวกัน 2 ครั้งนะคะ 2x แล้วนะคะ 3 นะคะ ต่อไปก็เราจะถัก v นะคะ ง่ายใช่ไหมคะเพื่อนๆง่ายมากๆนะคะ 3xv นะคะ แล้วก็จะถักอย่างนี้ค่ะ สลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบทุกหลักนะคะ 3 แล้วก็ v นะคะ 1 2 3 แล้วก็ v ค่ะ 1x นะคะ 1 x ที่ 2 x ที่ 3 นะคะ แล้วก็ v นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนับกันนะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 นะคะ ครบแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ แถวที่ 6 นะคะ ให้เราทำ 4xV ค่ะเพื่อนๆ 3 แล้วนะคะ 4 4x แล้วก็ v นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ v ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำตัว v นะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะทำแบบ อย่างนี้ตลอดนะคะ จนครบทุกหลักเลยนะคะ 4x นะคะ ถัก x 4 ครั้งนะคะ แล้วก็ตามด้วย v นะคะ แล้วก็ทำตัว V นะคะ ถัก 4x นะคะ แล้วก็ V นะคะ ไปเรื่อยๆจนครบทุกหลักเลยนะคะ 3 แล้วนะ 4x นะคะ ต่อไปเราก็จะทำตัว V ค่ะ 1x 2x นะคะ 3x ค่ะ 4x นะคะ แล้วก็ทำตัว V นะคะ แถวที่ 6 นะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ โซ่โดยรอบชิ้นงานนะคะ จะต้องได้ทั้งหมด 36 นะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 ครบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ แถวที่ 7 นะคะ เราจะถัก 5x นะคะ 2 3 4 5 นะคะ 5x แล้วก็ V ค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ เราจะทำนะคะไปจนกว่าจะครบนะคะทุกหลักนะคะ เป็นเซตแบบนี้นะคะ 5x นะคะ แล้วก็ตามด้วย V ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี้เราก็ทำตัว V นะคะ ต่อไปเราก็ทำ 5x ค่ะ 5xV นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ ต้องพูดไปด้วยถักไปด้วยนะคะ 1 นะคะ 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็ V ค่ะ ทำตัว V นะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ จากนั้นเราก็ทำตัว V ค่ะ V นะคะ 1x นะ 2 นะคะ 3 4 5 นะคะ แล้วก็ทำตัว V นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แถวที่ 7 นะคะ เราต้องได้โซ่โดยรอบนะคะ ทั้งหมด 42 โซ่ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกัน เดี๋ยวเราจะนับนะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันใน EP ที่ 3 นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันบ๊ายบายค่ะ